ไอ้พวกเราจ่ายมาเร็ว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 สกัดไว้อย่าให้พวกมันผ่านไปได้เฮ้ย สู้หน่อยสิวะ
นี่แฟลชจะทำให้มันพลาดนะ
งั้นเหรองั้นเธอควรจะสนใจสิ่งรอบข้างบ้างนะ <laughs> ไปพวกเรา ยี่ เฮ้ยพีเตอร์บอลมา เฮ้ยพีเตอร์โอ้เอ่อโอเคได้ได้เดี๋ยวนี้แหละ ฝากนี่เลยนะ เอ่อทำไมนายไม่มาหยิบไปจากมือฉันล่ะ อืมเอาไปสิ เฮ้ย โอเคโอเคงั้นเอาไปเลย เอางี้เอางี้ปิดตานะ โอเคโอเคไม่โกงละ เอาสิแฟช เอาไปเลยแฟชยิงเลย ตึงไปสิ มาเลยพีเตอร์เข้ามาสิเร็วมาจัดมา โอ้บ้าเอ้ย